เมนูนี้หาทานได้เฉพาะที่สาขานี้เท่านั้นนะคะ คือจับไปคือแบบนุ่มๆแบบนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบจิ้มดิบกินอย่างนี้เลย นี่ ตอนนี้นะคะวันก็อยู่ที่ Att U Park ค่ะ วันจะบอกว่าที่นี่อย่างที่วันเคยเล่าให้ฟังว่าวันจะเป็นที่จุดพักรถของวันค่ะ วันเดินทางบ่อยใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้มันอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ตรงนี้จะเป็นจุดแบบ meeting point จุดนัดพบนัดเจอเพื่อนๆกับวันด้วยนะคะ แล้ววันมาที่นี่บ่อย แล้ววันจะบอกว่าพอดีครั้งที่แล้ววันมาที่นี่ใช่ไหมคะ แล้ววันไปเจอร้านหนึ่งร้านโดนัทอะค่ะ ชื่อหม่าม๊าโด ซึ่งร้านนี้ค่ะเขามีอยู่ที่บางแสน แล้วมันบอกเอ้ยทำไมเขามันมีสาขาที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าใครเคยทานหม่าม้าโดที่บางแสน แล้วทุกคนจะบอกว่าหม่าม้าโดที่ร้านเนี้ยคืออร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้มันก็เลยโอเค เดี๋ยวมาจอดพักรถที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านหม่าม้าโดกันไปดูบรรยากาศของร้านกัน แล้วก็ไปดูโดนัทด้วยว่ามีโดนัทอะไรบ้างค่ะ โห จะบอกว่าที่องค์การ Att U Park เนี่ยมีร้านเยอะมากๆเลยเดินผ่านมาหลายร้านมาก อย่างร้านนี้เลยค่ะโบลาโคเรียมาร์ทก็จะเป็นมินิมาร์ทเกาหลีอะค่ะ ก็จะดูแบบมีความแบบน่าเข้ามากๆเลยใช่ไหมไปค่ะทุกคนร้านโดนัทที่วันพูดถึงอยู่ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวพาไปค่ะ ตอนนี้มันก็มาถึงหน้าร้านโดนัทที่วันเล่าให้ฟังแล้วนะคะ นี่เลยค่ะหม่าม้าโดค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นสาขาของที่ Att U Park นะคะ ไปค่ะตามไปดูกันว่าโดนัทที่วันเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะอร่อยแค่ไหนค่ะ ร้านนะคะหาไม่ยากเลยก็คืออยู่ตรงข้ามกับทางลงที่จอดรถเลยค่ะ ร้านอย่างนี้เลยป้ายสีแดงตรงนี้เลยนะคะ ไปค่ะไปดูด้านในกันไปทานโดนัทกันดีกว่าค่ะ โอเค สวัสดีค่ะโหยโดนัทเพียบเลยค่ะทุกคน แบบมีหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันขอตัวเลือกโดนัทไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ให้ดูกันว่าหน้าตาโดนัทจะน่าทานแค่ไหนค่ะ
โดนัทแอทยูค่ะ
โอ้ยโดนัทน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปนะคะอาจจะขอสอบถามรายละเอียดโดนัทนิดนึงค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ค่ะทุกคนมันก็ได้เมนูนะโดนัทหน้าตาน่าทานแบบนี้มาแล้วนะคะ จะบอกว่าโหโดนัทน่าทานทุกเมนูคือแบบไม่สามารถเลือกได้เลยว่าจะทานเมนูไหนก็เลยแบบเอา สักสี่ห้าเมนูแล้วกันเดี๋ยวขอแบบเหมามาทานนะคะก็เดี๋ยววันเล่าให้ฟังก่อนว่าโดนัทที่เนี่ยค่ะวันเคยเห็นที่สาขาบางแสนและเป็นที่แบบโดนัทที่มีชื่อเสียงในตัวบางแสนชลบุรีมากๆเลยค่ะแล้วก็วันนี้มาเดินเล่นที่ Att U Park นะคะแล้วก็มาเจอร้านโดนัทตรงนี้เอ๊ะทำไมถึงมีเปิดอยู่ที่นี่ที่ Att U Park ใช่ไหมคะก็เลยต้องแวะเข้ามาชิมกันหน่อยว่ารสชาติจะเหมือนที่บางแสนหรือเปล่าค่ะอันนี้เป็นแฟรนไชส์หรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ เราเป็นแฟรนไชส์ของ MAMA DOUGH ค่ะ
อ๋อเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมคะก็คือสูตรอะไรเงี้ยจะสูตรเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ สูตรเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ทาง MAMA DOUGH จะมา training กับพนักงานเราทุกคนนะคะค่ะ
อ๋อจากที่สาขาบางแสนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้ตัวที่วันเลือกมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเมนูขายดีหรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าเลือกมาคือหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ งั้นพี่แนะนำตัว signature ก่อนนะคะมีเฉพาะใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้เลยอ่า
เป็น at U Donut นะคะ จะมีเฉพาะที่สาขา
ค่ะ
at U เท่านั้นนะคะ
ถ้าเมนูนี้หนูจะไปกินที่บางแสนไม่มีใช่ไหมคะต้องมาที่นี่ที่เดียวอ๋อ
ไม่มีใช่ค่ะ ที่ at U เท่านั้นค่ะ Decoration ก็จะมีเป็นเครื่องบิน
โอเค
เพราะเราอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ อ่าใช่เพราะเมื่อกี้เดินเข้ามานี่เสียงเครื่องบินคือแบบวิ่งผ่านหัวเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวขายดีของเรานะคะ เป็น strawberry shortcake ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สด
อืม
แล้วก็มีครีมสดนะคะ จะสีสันสวยงามแล้วก็
ใช่
หน้าตาแบบน่าทานมากค่ะ
ได้เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่สะดุดตามากๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อสตรอเบอรี่เขาค่อนข้างที่จะให้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น double chocolate นะคะ
ใช่ double choc เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ข้างในจะเป็นคัสตาร์ดช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็
อืม
top ด้วย dark chocolate แล้วก็มีเกล็ดช็อกโกแลตด้านบนค่ะใครชอบช็อกโกแลตไม่ควรพลาดนะคะ
ใช่ค่ะอ่า นี่เลยวันเลยไม่ต้องไม่พลาดเมนูนี้แน่นอนค่ะอันนี้
ค่ะ ได้ค่ะ นี้จะเป็นไข่เค็มลาวานะคะค่ะ
นี่
ข้างในก็จะเป็นไส้ไข่เค็ม แน่นๆค่ะข้างในมีไส้ด้วยค่ะ
ด้านในมีไส้ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ top ข้างบนก็จะเป็นแบบเดียวกับในไส้นะคะ
อ๋อตัวนี้
ส่วนอันนี้จะเป็น crème brûlée ค่ะ
นี่เลือกมาเพราะว่าหน้าตาสวยแล้วแหละ
ใช่ค่ะ แล้วก็ จะเป็นไส้ครีมวานิลานะคะ แล้วข้างบนจะเป็นน้ำตาลแล้วเรา
<laughs> อ่า
burn ไฟ มันก็จะกรอบๆหอมๆค่ะ
อืม ก็จะมีความหอมของไฟที่ burn ด้วยใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะใช่ค่ะและกรอบด้วยค่ะ เมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ
อื ม
จะเป็น dippu ค่ะ
นี่ อะไรนะคะ
จะเป็น dippu ค่ะ
ดิปปุ
ใช่ค่ะ จะเป็นโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วเราก็จะมี
ใช่
dip sauce ให้เลือก 4 แบบนะคะ จะมีใบเตยครีมวานิลา
ค่ะ อือหือ
นมฮอกไกโดชมพู แล้วก็ชาไทยค่ะ
ก็ในส่วนโดนัท dip เนี่ยก็คือเลือกกันได้เลยว่าใครชอบทานซอสแบบไหนแต่สามารถ add เพิ่มได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีเมนูน้ำด้วยเพราะว่าดูจากเมนูน้ำเนี่ยมีประมาณแบบ20กว่าเมนูเลยตัวนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนชานมไข่มุกค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น ชานมแล้วมีไข่มุกด้านล่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี brown sugar อยู่ด้วย แล้วด้านบนจะเป็นครีมชีส
อืม
นะคะครีมชีสแบบเดียวกับที่เราใช้ในไส้อะค่ะแล้วก็ข้างบนเป็นน้ำตาล
ค่ะ อ๋อ อืม
burn ไฟอะค่ะ
อันนี้ต้องเป็นเมนูขายดีแน่ๆเลยใช่ไหมคะวัยรุ่นนี่จะชอบทานพวกแบบชานมไข่มุกกัน
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะส่วนอีกอันที่อยากแนะนำก็เป็น pink ยูสุนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นน้ำส้มยูสุแล้วก็ชาแล้วก็มีเม็ดป๊อปมุกป๊อปอยู่ข้างบนค่ะ
อ๋อ
ร้าน MAMA DOUGH นะคะสาขา Att U Park อยู่ที่บางนากม12นะคะเข้าในห้าง
ค่ะ
Att U Park ตรง ประตูที่มี KFC นะคะตรงมาเรื่อยๆจนถึง
อืม
วงเวียนที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆเราอยู่ตรงหน้าวงเวียนนั้นเลยอะค่ะ
โอเค
เราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ
อืมเออ
ค่ะเราทำสดใหม่ทุกวันนะคะ
โอเค
ค่ะ
ก็ รับรองว่าโดนัทที่นี่ทำสมัยจริงเพราะว่าตอนที่วันมาถึงก็เห็นเขากำลังทำโดนัทกันเลยส่วนเมนูน้ำเนี่ยก็คือปรุงใหม่แก้วต่อแก้วเลยนะคะรับรองว่ามาทานโดนัทที่นี่จะได้ของที่สดใหม่กลับไปแน่นอนค่ะ อุ้ยตัวนี้เคาะเสียงดังมากคือเขา burn น้ำตาลข้างบนให้มีความกรอบของโดนัทอะค่ะ อ๋อ อืม นี่เลย แน่นๆเลยนะคะ อืม นุ่มมาก อารมณ์เหมือนกิน ชูครีมอย่างนั้นเลยค่ะข้างในก็มากแล้วข้างบนมันจะแบบจะเป็นน้ำตาลแบบกรอบๆอ่ะอันนี้แนะนำอันนี้อร่อย หุยมันน่ารักมากเลยอ่ะไม่อยากเจาะมันเลยอ่ะ <laughs> ขออนุญาตใช้มือ คือแบบสะใจกว่า นี่หูไส้ข้างในคือไส้แบบแน่นๆเลยค่ะ เห็นไหม เมนูนี้หาทานได้เฉพาะที่สาขานี้เท่านั้นนะคะสาขาบางแสนไม่มีนะ เบื้องต้นเนี่ยคือจับไปนี่คือแบบนุ่มๆอ่ะนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะก็จะเป็นแบบจิ้มดิบกินอย่างนี้เลยอะค่ะได้เลย อืม อืม นี่เลยค่ะ อืม อืม ก็หลังจากที่ใครเห็นวันทานโดนัทอร่อยๆแบบนี้นะคะและอยากจะตามมาทานนะคะอยู่ในโซนกรุงเทพเนี่ยแนะนำเลยว่าให้มาที่ Att U Park ค่ะสำหรับที่ Att U Park เนี่ยก็คือมันจะเป็นมอหนึ่งที่แบบว่ามีห้างมีที่เดินเล่นนะคะมีที่จอดรถนะคะแล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารอีกมากมายนะคะแล้วก็มาที่นี่แล้วมาที่ Att U Park แล้วอย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้กันเลยนะคะหม่าม้าโดค่ะจะบอกว่าโดนัทเขาอร่อยจริงๆค่ะทุกคนคืออันเนี้ย confirm เลยนะคะเพราะว่า หลายๆคนทานที่สาขาบางแสนแล้วก็ติดใจนะคะแต่ว่ามาที่กรุงเทพแล้วไม่รู้จะไปหาทานที่ไหนก็มาหาทานที่นี่ได้เลยค่ะตอนนี้เขามาเปิดสาขาที่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนได้โดนัทกลับบ้านแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นว่าวันสั่งมาทานเยอะมากเลยใช่ไหมคะ สรุปแล้ววันทานไม่หมดค่ะ ทุกคนก็อิ่มชิ้นเดียวจริงๆ ชิ้นหนึ่งก็ได้ปริมาณเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยสั่งโดนัทกลับบ้านแล้วก็สั่งเพิ่มเติมด้วยไปฝากคนที่บ้านค่ะ เพราะว่าโดนัทอร่อยๆแบบนี้ต้องไว้ให้เขาได้ชิมกันนะคะ โดนัทที่เนี่ยมัน วันชิมแล้ววันรู้สึกว่ามันทั้งนุ่มทั้งหอมทั้งอร่อยจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองทานดูใครอยู่โซนกรุงเทพนะคะ มาที่ Att U Park ได้เลยที่จอดรถก็มีนะคะ มาเดินเล่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาทานโดนัท MAMA DOUGH ที่นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับทางลงที่จอดรถเลยค่ะ แล้วก็มาซื้อไปฝากกันมาชิมก่อน ถ้าติดใจแล้วซื้อกลับบ้านกันได้เลยนะคะ จะบอกว่าที่นี่ใครอยู่โซนบริเวณนี้เขามีบริการของ LINE MAN ด้วยค่ะ ก็กด LINE MAN สั่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้วันคงต้องเอาโดนัทกลับไปฝากที่บ้านก่อนค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย